สำหรับการทำบุญทำกุศลนะครับของชาวราศี มังกรนะครับนะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะ ทำอะไรที่ว่ามันเหมาะสมนะมันเหมาะกับเรานะง่ายๆนะครับนะเขาบอกว่าสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยนะที่ ชอบเข้าวัดนะทำบุญแหมดอกไม้ธูปเทียนอย่าขาดนะครับนะขึ้นมาเป็นดอกบัวเบอร์นี้แล้วก็จัดไปนะครับบางคนบอกแม่อาจารย์ที่วัดนี่เขามี ดอกกล้วยไม้นี่ได้ไหมได้นะครับดอกบัวนี่ได้ไหมดีนะครับ ดอกอะไรก็สุดแล้วแต่นะครับนะร่วมทำบุญกับทางวัดไปนะครับ ถัดมาเขาพูดถึงอะไรโอ้พวกมูลนิธิพวกอุบัติเหตุนะบางคนบอกแหมไอ้นี่มันจะตายไหมเอาโลงไปเลยได้ไหมอาจารย์นะได้นะครับนะเขาเรียกอาจจะทำบุญโลงศพที่วัดก็ได้นะหรือว่าถ้ามาผ่านมูลนิธินะ ที่อยู่ในวัดโอ้โหนี่วัดหัวลำโพงเลยนะครับในกรุงเทพนะไปทำเองเนี่ยเขามีบุงมีใบให้เขียนนะมีชื่อเราเนี่ยนะสร้างบุญสร้างกุศลติดไว้ตรงฝาโลงนะครับนะเขาก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยไอ้คนนี้นี่มันมาทำนะทำดีนะครับสุดท้ายท้ายสุดเขาบอกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยนะสร้างบุญสร้างกุศลกับคนแก่อาจจะเป็นพ่อแม่เรานะหรือว่าบางคนบอกแม่จานนะบ้านพักคนชราได้ไหมได้นะครับถือว่าดีนะครับนะหรือบางคนบอกแม่พาแบบคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปเลี้ยงพาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปเข้าวัดทำบุญเนี่ยได้ไหมได้นะครับโอ้โหถือว่าเป็นบุญใหญ่บุญกุศลใหญ่ๆเลยนะครับประมาณนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะครับ